สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผมมัน KruTayval Phupanthong สำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่เว็บไซต์ Codecombat นะครับ เรียนโค้ดดิ้งผ่านเกมอย่างสนุกนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้การล็อกอินเข้าใช้งานต่างๆในคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองพาเข้าไปตะลุยด่านกันเลยนะครับ ด่านที่1คลิกเลยนี่ครับ ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> Legend of King Guard หรือเปล่า กด play นะครับ แนะนำหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย เครื่องเวอร์ชันใหม่ๆแปลภาษาไทย ท่านอาจจะสับสน นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วลูกศรมันจะมีคำแนะนำเป็นระยะระยะนะครับ ตัวนี้ก็ บอกว่าให้ใส่รองเท้าซะนะครับ แล้วก็กด play เรากดตามเขาเลย ง่ายๆครับ มีคำแนะนำอยู่ตลอด นะครับ ถ้าอยู่ในห้องแนะนำให้เรียนปิดเสียงลำโพงไว้นะครับ ไม่งั้นท่านจะสนุกสนานแน่นอน นี่ครับเขาก็บอกว่า เป้าหมายของเราก็คือต้องไปเก็บเพชรที่ตรงนี้ครับ นี่ มีลูกศรที่บอกนะครับว่าต้องไปทางขวาลงล่างแล้วก็ไปทางขวา การเคลื่อนที่ในเกม ของตัวละครในเกมนี้นะครับ จะเคลื่อนที่เหมือนกับ จอยสติ๊กเวลาเราเล่นเกมทั่วไปนั่นเอง แล้วก็มากด start level เลยนะครับ นี่ครับอันบนตัวนี้เขาก็จะอธิบายไปนะครับว่า นี่เพชรอยู่ตรงนี้เรานี้ นะครับ ตอนนี้เขาให้คำสั่งในการเคลื่อนที่เรามา 1 บรรทัดอยู่แล้ว นั่นก็คือ hero.move right hero.move right ก็คือเจ้าตัวละครเนี่ยมันชื่อว่า hero นะครับ move right คือมันเคลื่อนที่ไปทางขวา จากนั้นเราก็ ต้องเพิ่มคำสั่ง โดยดูตัวอย่างคำสั่งจากด้านล่างได้นะครับ นี่ครับ จะมี move down ขึ้นบนลงล่าง move left ไปซ้าย move right ไปขวา แล้ว move up ขึ้นบน ลงล่างเราพิมพ์ h เปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ พิมพ์ h นะครับ แล้วก็เลือก move down จากนั้นก็ไปทางขวาก็ h move right นะเมื่อเสร็จครบคิดว่าครบแล้วครับ 1 2 3นะลองไล่ดูก็กด run เรียบร้อยครับ ตัวละครของเราก็จะเดินไปนะครับ นะครับ เรียบร้อย ครับกดดันได้เลยนะครับ เขาก็จะมีข้อความแสดงความยินดีมี รางวัลนะครับ สิ่งที่จะได้ เรากด continue ไปต่อนะครับ next level ได้เลย นี่ครับได้อาวุธมานะครับ แล้วก็ ติดตั้งเลยนะครับเพชรตัวนี้นะครับก็จะพาเราไปซื้ออุปกรณ์สำหรับ support ตัวละครเราให้มันเก่งกล้าสามารถยิ่งขึ้น นะครับ ซึ่งจะมีผลท้ายๆนะครับในช่วงท้ายๆด้วยแหละกด play นะครับเราจะกด play ไปยังด่านที่ 2 ด่านที่2ครับเขาก็บอกว่าเนี่ยมาขวาเนาะ เดินมาขวาแล้วลงล่างมาเก็บเพชรงั้นเดินขึ้นบน แล้วก็ไปทางขวา ไปเลยครับ ปุ๊บ เหมือนเดิมครับเขาแถมคำสั่งมาให้เรา1อันฟรีๆก็คือคำสั่งเคลื่อนที่มาทางขวา เราก็เพิ่มคำสั่ง down เนาะโอเค จาก down ก็ขึ้นข้างบนนะครับ up นี่ครับเมื่อกี้มันมาขวาลงล่างแล้วขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนอีก1ครั้งนะครับ จากนั้นก็ไปทางขวานะครับ ลองดูนะครับ เครื่องผมจะช้านิดหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้คือมันผ่านแล้วนะครับแต่ตัวละครผมยังไม่วิ่งเลย <laughs> เครื่องผมช้านิดหนึ่งนะครับโอเคนี่เรียบร้อยมันขึ้นถ้าขึ้นด่านอย่างเงี้ยแสดงว่าถูกต้องนะ 2-3 ด่านแรกยังเป็น basic นะครับเป็นการใช้คำสั่งให้มันคุ้นเคยกับ4คำสั่งนี้อยู่สังเกตว่าจะมีแค่4คำสั่งนะครับ ไป continue นะครับแล้วก็ next level ไปสู่ด่านที่3นะครับ ส่วนเราจะทราบยังไงครับนักเรียนถามเนาะว่าถึงด่านไหนเนี่ยครับข้างบนจะมีตัวเลขด่านอยู่ นะครับอ่ะด่านนี้เขาบอกว่านี่ครับ don't run into the spike อย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งพุ่งไปหาตัวนี้โดยตรงนะครับต้องหลบนะเพราะว่าเจ้ายักษ์เนี่ยมันจะมองเห็น นะครับ ดูนะครับถ้าเกิดว่านี่ครับถ้าเกิดว่านะครับเราไป ไหนล่ะอ่ะ สมมุตินะครับผม move right นะ แล้วก็ลองสั่ง run ดูนะครับปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราวิ่งผ่านตรงนี้ไปเลยเนี่ย นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น เกมผมวิ่งช้าอีกแล้ว <laughs> นี่ครับถ้าเขาเห็นเราเนี่ยมันจะโจมตีเราโอเค ผมลบคำสั่งที่2ออกเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยมันมีคำอธิบายมาให้อยู่นะ อ่ะงั้นเราก็พอถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะขึ้นข้างบนก็แล้วกันนะครับ เป็น move up move up แล้วก็ move right มาทางขวาตรงนี้แล้วก็ลงล่างโอเค แล้วก็ down พอลงมาเสร็จเราก็ออกไปทางขวาก็คือ move right โอเคกด run อ่ะเรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพอถึงด่านที่ 4 ครับ มันจะเริ่มมีความซับซ้อน นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนะ ไม่มากนะครับ แต่ว่าก็จะเริ่มบ่งบอกถึงความ ยากเหมือนกับการเขียนโค้ดจะเริ่มการอันไหนที่มันทำซ้ำอย่างเงี้ยเราจะไงเอาผมขอข้าม ตัว challenge ไปก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้ไม่มีการเสียเวลาเนาะพาไปด่าน เด๊ะๆเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย67เอาหน่อยแล้วกันแหวน จุ๊บ โอเค อ่ะ play เลยครับ นี่ครับ ด่านนี้ครับจะต้องเดินผ่านกับระเบิดนะครับไอ้สีฟ้าๆที่คลิปเนี่ยเป็นกับระเบิดนะอย่าไปเหยียบอย่าไปชนเด็ดขาดแล้วก็ที่สำคัญครับเขาให้ใช้คำสั่งแค่5บรรทัดเท่านั้น โดยเขามีตัวอย่างคำสั่งให้เราเห็นอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่ากรณีไหนที่คำสั่งมัน ทำซ้ำต่อเนื่องกันเนี่ยเราสามารถใช้ตัวเลขแทนได้ไหมครับเนี่ยไอ้เจ้าตัวละครเราวิ่งมา3 step นะเขาก็ใช้คำสั่ง move ขวาคำสั่งบรรทัดเดียวแต่ใช้เป็นตัวเลข3แทน ฉะนั้นถ้าอันไหนมันทำซ้ำเราใส่ตัวเลขต่อไปได้เลยนะครับอันนี้เนื่องจากมาขวา3แล้วก็จะขึ้นบนนะครับก็จะเป็น move up move up ครั้งเดียวก็ไม่ต้องใส่ตัวเลข แล้วก็ไปขวากับ move right นะครับจากนั้นก็ลงล่างลงเท่าไหร่ล่ะ1 step 2 step 3 step down 3 step ก็ move down แล้วตรงนี้เราก็ใส่เลข3ลงไป นะครับจากนั้นพอถึงนี้แล้วออกขวาครับออกขวาก็จะเป็น move right กี่ครั้ง2 step เนาะ2ครั้งอ่ะกี่บรรทัดนะครับคำสั่งเรา1 2 3 4 5ถูกต้องตามเงื่อนไขกด run ได้เลย ตัวละครผมจะออกสตาร์ทช้านิดหน่อยนะครับ <laughs> นี่ขึ้นบนแล้วไปขวา แล้วก็ลงล่าง นะครับ แล้วก็ ไปขวาครับ กดดันได้เลยนะครับ เนี่ยนักเรียนผมจะมาติดที่ด่านนี้ ส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะยังไม่เข้าใจ ก็อธิบายถึงหลักการให้เขาฟังไปนะครับ ผมลงเพอมากด challenge แล้วเนี่ย <laughs> มันจะมี challenge ที่เป็นการให้ แต้มเราเนาะตัวนี้นะครับก็ยังเป็นเหมือนหลักการทำซ้ำอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้คำสั่ง8บรรทัดนะครับ ไม่มีคำสั่งเริ่มต้นให้ด้วยแต่รู้ว่าจากซ้ายมันก็ต้องมาขวาแหละ นะครับจากขวาก็ขึ้นข้างบน3 step นะครับ3 step move up ไป3 step จากนั้นก็มาขวานะครับ ดูตามได้นะครับ มาขวากี่ step 2 step นะครับ ขวาแล้วมาโผล่ตรงนี้ก็ลงล่างไป3 step นะครับ แล้วก็จะ move down 3 step จากนั้นก็จากลงล่างเสร็จก็ต้องไปทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายเก็บเพชรเนาะ left ซ้าย step เดียวแล้วก็ขึ้นไป2นะครับเกิน2ไม่ได้เดี๋ยวชนระเบิด เราก็จะ up นะครับ2ตรงเนี้ย จากนั้นก็จะไปขวาครับ1 2 3ไปขวา3 step โอเค เขาให้ใช้คำสั่งไม่เกิน7บรรทัดดูสิ3 4 5 7 7บรรทัดเป๊ะๆอ่ะ run ดูครับ ตัวละครผมสตาร์ทออกตัวช้าอีกแล้ว <laughs> แต่แบบนี้ก็ผ่านครับผ่าน นี่ โอเค เดี๋ยวดูให้มันจบก่อนเนาะนะครับจะได้เห็น วิธีการเดินเส้นทางเดินของตัวละครนะครับเนี่ยมันจะไปมันก็มีคำสั่งปรากฏให้ด้วยนะครับ ว่านี่คือ move up นะไปขวานี่คือ move right นะครับเด็กก็จะเรียนรู้หลักๆเลยไอ้คำศัพท์ได้แน่นอนครับ up <laughs> ขึ้นข้างบน down ลงข้างล่าง left ไปทางซ้าย right ไปทางขวาเนี่ยนะครับ ซึ่งเด็กเราอ่อนภาษาอังกฤษเยอะเลยอ่ะนะ continue กันนะครับ จากนั้นขอนะครับ ไปดูด่าน ได้อาวุธเก็บอาวุธเข้าก่อนนะครับ ไปดูด่านต่อไปนะครับ ด่านที่ 5 ครับ ด่านที่ 5 จะเริ่มมีคำสั่งนะครับ attack เนี่ยattack นะครับ หรือว่าโจมตีนะครับ โดยตรงนี้เขาอธิบายไว้นะครับ2บรรทัดแรกถ้าแปลเป็นไทยนะเขาจะบอกว่าเนี่ยเราต้องโจมตีไอ้ยักษ์นะครับที่ชื่อว่า Black กับ Trek นะครับ ซึ่งเราจะต้องโจมตีเนี่ย ตัวละ 2 ครั้งนะครับ ก็คือต้องใช้คำสั่งโจมตีทีละ2ครั้งเนี่ยมันมีตัวอย่างมาให้แล้วครับว่าเนี่ยตัวนี้จะเดินทางขวานะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่งโจมตีครับ hero.attack นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเจ้า Black ไป จากนั้นพอเจ้า Black ตายเราก็จะเดินต่ออีกครับไปทางขวาอีก1ก้าวก็คือมาหยุดตรงที่เพชรนี่ครับ แล้วก็จะใส่คำสั่งโจมตีเจ้า Trek คำสั่งโจมตีพิมพ์นะครับ h แล้วก็เลือก attack enemy name ใส่ชื่อไปนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กต้องพิมพ์เหมือนเขานะครับ ก็ต้องใส่ 2 ครั้งนะครับ ใส่ 2 ครั้ง attack treg อ่ะเรียบร้อยครับ แค่นี้นะ ลองรันดูครับ ตัวละครผมลีลาอยู่นะครับ <laughs> เครื่องดีเซลหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ออกตัวเลย <laughs> มาสักทีพระเอก ต้องไปกดเล่นอีกโอเค นะครับนี่ปึ๊บมา เรียบร้อยครับผ่านนะครับ ผมก็กดดันต่อไป นะครับ continue นะครับ การเก็บ challenge ด้วยนะครับก็จะทำให้ได้ อุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่นี้ครั้งนี้ผมขอข้าม challenge ไปเพื่อไปด่านที่6นะครับแล้วคลิปนี้จะพา ลุยถึงด่านที่6นี่แหละนะครับอันนี้อาวุธอยากเอาโล่อยากอะไรก็เอาได้แต่ผม ดูก่อนมันยังราคาถูกไป นี่เหมาะสมแต่แพง <laughs> เดี๋ยวค่อยเอานะครับไปเก็บเอาที่ challenge ได้นะครับเก็บยอดหลังได้ครับ ไปด่านที่6ครับด่านที่6มันจะเริ่มมีการใช้คำสั่งนะครับ step เนี้ยนะครับจะเริ่มหัดใช้คำสั่ง say นะครับเพื่อเป็นคำที่โต้ตอบนะพิมพ์ข้อความนั่นเอง นะครับนี่เนี่ยมันจะต้องตอบเป็นคำตอบในกล่องนะครับเขาบอกอยู่นะมีคำเฉลยให้ แล้วก็ใช้คำสั่ง hero say นี่ครับ หลายคนมาปุ๊บไปลบแก้ไขนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเป็นคำสั่งที่เขาพิมพ์มาให้เราแล้วว่ารหัสผ่านคืออะไรเราก็ต้องพิมพ์รหัสผ่านต่อไป โอเคนะครับผมจะ continue เพื่อเริ่มนะครับ yes say นี่ hero say ครับรหัสผ่านคืออะไรนี่ครับหน้านี้เขาบอกตรงนี้นะ password is achoo a c h o o นะครับ หลังจาก achoo เสร็จแล้วก็ประตูจะเปิดนะครับ เราต้องเดินออกไปผมก็จะใช้ h hero up 2 step ก็แล้วกัน ลองรันดูนะครับ อาชูนี่ครับแม่มดก็จะเปิดประตูให้เรา เราก็เดินออกไปอย่างปลอดภัย นะครับ โอเคนะครับ ก็ หวังว่านะครับอันนี้จะสนุกสนานเนาะเป็นแนวทางให้คุณครูได้พานักเรียนไปใช้นะครับ คลิปนี้ขอถึงด่าน 6 ก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยเราสามารถกด ตัวเนี้ยเพื่อกลับมาที่แบบได้ครับตอนนี้ก็ถึงนี่ส่วนใครอยากจะไปเก็บ challenge เก็บอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาเก็บได้เลยนะครับซึ่งจะทำให้ท่านได้ เพชรสำหรับไปเสริมอุปกรณ์เสริมได้นะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ